วันนี้อยากจะแชร์เรื่องหนึ่งนะ หากวันนี้คุณรู้สึกคุณเครียด คุณโกรธ คุณโมโห คุณเฟล หรือคุณโมโหคนตรงหน้า อยากชกหน้าเหลือเกิน อยากด่าเหลือเกิน อยากเข้าไปแบบ <coughs> ทำอะไรสักอย่างเหลือเกิน ให้มันสะใจ อยากให้คุณลองนิดนึง คิดนิดนึง สูดลมหายใจลึกๆนะคุณ แล้วก็กั้นหายใจนิดนึงแล้วก็ยาวๆ สูดลมหายใจลึกเลย กั้นลมหายใจไว้แล้วค่อยปล่อย เป่าลมออกจากปากด้วย คุณรู้ไหม นาทีที่คุณกั้นหายใจอะความคิดลบๆ ความคิดที่คุณอยากจะทำร้ายคน คนที่คุณอยากจะทำอะไรสักอย่างนะ อารมณ์ขนาดนั้นนะ มันจะหายไป ไม่ได้บอกว่ามันจะหายไปทันทีนะ แต่มันจะลดลง คุณลองทำดูนะ เพราะว่ามันคือการเอาชนะใจตัวเอง ถ้าเกิดคุณขาดสติไป คุณทำในสิ่งที่คุณคิดณตอนนั้น เรียกว่าขาดสติอะอารมณ์ชั่ววูบอะมันอาจจะเป็นผลเสียกับตัวเราก็ได้ แต่ถ้าคุณเกิดได้คิดนึงได้หยุดนิดนึง